แล้วทุกอย่าง มัน ไม่มีความหมายปล่อยหัวใจ ที่หวาดกลัวให้พระเยซู นำพาให้พ้นไป พระองค์จะนำให้ผ่านสิ่งที่เลวร้าย
สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีเข้าสู่รายการนะครับ ขับไปคุยหนุนใจไปนะฮะตอนนี้ผมยังอยู่ในซอยพัฒนาการ50นะครับ เดี๋ยวซ้ายมือพี่น้องจะเห็นนะครับร้านข้าวแกงของป้าพรเนี่ยรถกระบะคันนี้จอดบังอยู่ซ้ายมือนะฮะ ก็มีพี่น้องหลายท่านบอกว่าได้มีโอกาสมานะครับ ตามคำเชิญชวนของอาจารย์ฟูนะฮะมารับประทานอาหารลองชิมรสชาติของป้าพร ข้าวแกงปักใต้แหมหลายคนก็ติดอกติดใจนะครับ ก็ขอหนุนใจพี่น้องครับสำหรับงานรับใช้พระเจ้านะครับในแต่ละวัน บางท่านก็อาจจะเป็นผู้รับใช้นะฮะเต็มเวลาบางท่านก็บางเวลาบางท่านก็อาสาสมัครก็แล้วแต่พี่น้องครับ แต่อย่างที่บอกไว้นะฮะคำว่า รับใช้พระเจ้าพี่น้องครับเราไม่ใช่รับใช้มนุษย์นะฮะ นั้นการรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องฟังพระสุรเสียงของพระเจ้านะฮะ และต้องมีมาตรฐานด้านจิตใจนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ด้วย เราคงไม่ปฏิเสธพี่น้องครับ ความสำเร็จทุกด้านในชีวิตของเราพี่น้องครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถของเราเองนะฮะ แต่เกิดขึ้นจากอะไรครับการอวยพรนะฮะที่มาจากพระเจ้าสืบเนื่องจากเรานะฮะสัตย์ซื่อจงรักภักดี กับประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนตามพระโอวาทของพระองค์ เหมือนที่พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าบุคคลที่สนใจในพระเจ้าจะพบของดีแม่ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับช่วงรถกำลังติดนะก็อยากแบ่งปันพี่น้องนะผ่านพระคำพระเจ้าใน2ทิโมธีบทที่4ข้อที่2นะครับ ใจความบอกว่าให้ประกาศพระวจนะฮะ พี่น้องพระวจนะก็คือพระวาทะพระวาทะเล็งถึง พระเยซูคริสต์นะครับ เพราะเราเองต้องประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์ฮะ และเรื่องพระเยซูคริสต์พี่น้องครับเมื่อเราประกาศเป็นพยานออกไปนั้นนะฮะเป็นหัวใจของการเผยพระวจนะด้วย อันนี้ยืนยันในพระธรรมวิวรณ์บทที่19ข้อที่10นะพี่น้องสามารถที่จะเปิดไปดูได้ การเป็นพยานเรื่องของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นหัวใจนะฮะของการเผยพระวจนะนะครับ และพี่น้องครับเราต้องเรียนรู้และเข้าใจนะครับในพระกิตติคุณทั้ง4เล่มรวมทั้ง มีความช่ำชองนะครับ ที่จะเล่าเรื่องนะครับของพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลนะฮะ จนถึงวิวรณ์ การที่เราสามารถประกาศหรือเล่าเรื่องต่างๆนะครับได้ถูกต้องชัดเจนก็ต่อเมื่อ เราเองต้องใช้เวลานะครับในการอ่านและใคร่ครวญนะครับขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่จะเปิดเผยข้อลับลึกของพระเจ้าให้เรามากขึ้น พี่น้องต้องมีใจที่หิวกระหายและแสวงหาจริงๆนะครับ ไม่ใช่มาอ่านพระคัมภีร์แบบขอไปทีนะฮะ แบบนั้นก็คงจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ว่าเราต้องมีความเชื่อว่าพระคำพระเจ้านะครับศักดิ์สิทธิ์ พระคำพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจนะครับในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และพระธรรมพระเจ้าเป็นอันใหม่แก่ร่างกายด้วยเพราะนั้นหลายคนที่เชื่อนะครับขณะที่อ่านพระคำของพระเจ้าก็มีโอกาสที่อธิษฐานขอการแตะต้องขอการรักษาเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บนะที่เราเป็นอยู่ และไม่พอบอกว่าให้ชักชวนให้เหตุผล แบบพี่น้องแน่นอนครับการประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับหรือการพูดถึงพระคำพระเจ้า มันเกินความเข้าใจครับและบางครั้ง คนทั่วไปเนี่ยเขาก็คงจะสงสัยแน่นอน แต่พระคำพระเจ้าก็ได้หนุนใจเราใช่ไหมครับว่า ให้ชักชวนให้เขานะมาเชื่อในพระเจ้าด้วยเหตุผล เหตุผลนี้ก็ต้องถูกรับรองโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่เกิดขึ้นจากมโนของเราเองนะคิดเองเออเองสรุปเองไม่ได้นะครับแต่ต้องเกิดขึ้นจากการทรงนำนะครับ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เราสามารถใช้คำพูดนะครับในการชี้แจง ว่าทำไมเราถึงมาเชื่อพระเจ้า นะทำไมเราเองอยากจะให้ทุกๆคนในโลกนี้นะครับทุกๆคนในครอบครัวเนี่ยเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจน นะและยังบอกว่าเตือนสติด้วยแหมพี่น้อง พระคำพระเจ้านะฮะ ได้เตือนสตินะครับเราทั้งหลายทุกคนในแต่ละวันนะบางครั้งก็เตือนสติผ่านนะฮะคำเทศคำสอนนะครับทุกวันอาทิตย์ที่พี่น้องมีโอกาสได้ฟังพระวจนะพระเจ้า ยิ่งตอนนี้มีโซเชียลพี่น้องครับพี่น้องสามารถ ฟังพระคำพระเจ้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะบางคนก็ save ไว้ในมือถือบ้าง นะดูผ่านนะครับทีวีวิทยุนะครับฟัง ในสิ่งที่ดีเจเป็นคริสเตียนได้พูดได้หนุนใจ ก็มีการตักเตือนพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาถึงการดำเนินชีวิตนะครับที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องครับ อย่าละเลยนะครับพี่น้องในคำตักเตือนที่มาจากพระเจ้านะฮะ ทุกครั้งที่เราอ่านพระคำพระเจ้าและมีคำตักเตือนเกิดขึ้นและสำนึกนะฮะ ว่า นะจิตวิญญาณมันฟ้องขึ้นมาว่า สิ่งที่พระเจ้าตักเตือนนั้นไม่ใช่ใครนะเป็นเราเองนี่เอง ก็ควรที่ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานพี่น้องครับสารภาพบาปกับพระเจ้านะขอการเริ่มต้นใหม่จากพระเจ้านะครับและไม่พอบอกว่าอดทนอยู่เสมอด้วยนะพี่น้องบางครั้ง การตักเตือนผู้อื่นนี้ ถ้าเราไม่อดทนเพียงพอพี่น้องครับก็อาจจะทำให้มีปัญหาซึ่งกันและกันได้ เดือนนี้พระคำของพระเจ้าเลยหนุนใจว่า เมื่อมีโอกาสตักเตือนซึ่งกันและกันไม่ว่าเป็นผู้เตือนหรือผู้ที่ถูกตักเตือน เราก็ต้องอดทนนะครับ อย่าไปใช้อารมณ์ความรู้สึกด้านเนื้อหนังนะฮะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ และโดยเฉพาะยิ่งอดทนในการสั่งสอน นะนี่ก็เป็นหัวใจของ holyzone นะครับ การที่พระเจ้าเร้าใจผมมีโอกาสที่ได้สอนนะได้เทศนา ทำรายการต่างๆพี่น้องครับ ก็ต้องการอยากจะเห็นนะครับ พระคำของพระเจ้านะครับเกิดผลในชีวิตของพี่น้องทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์ หรือพี่น้องหลายๆท่านที่ยังไม่เชื่อแต่มีความสนใจ วันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับซึ่งกันและกันนะฮะผ่านพระธรรม2ทิโมธีบทที่4ข้อที่2ขอพระคำพระเจ้าที่เกิดผลและสำเร็จนะครับในชีวิตจิตวิญญาณของพี่น้องทุกท่านทุกท่านนะฮะ ในวันนี้สิ่งใดที่พี่น้องต้องการนะครับจะทำและทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าก็ขอให้สิ่งนั้นเกิดผลนะฮะเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า พี่น้องท่านใดที่เจ็บป่วยและไม่สบายวันนี้พี่น้องครับมีความเชื่อด้วยกัน อธิษฐานขอการแตะต้องรักษาที่มาจากพระองค์อาจจะไม่ได้หายปุ๊บปั๊บทันที แต่ก็ขอให้เป็นไปตาม น้ำพระทัยพระเจ้านะครับ พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์